านพี่อยู่สุโขทัยขอ มายืนร้องไห้เลี้ยวมองหาใคร นะพี่ น่าสงสารขาดการงานที่อยู่ไม่มี แน่หรือไรน้ำใจของพี่ ว่าจีคนสุโขทัย
นับวัยก็เลยเลขเจ็ดมาแล้วครับ แต่ว่าน้ำเสียงยังดี สมกับที่เป็นนักร้องตั้งแต่ตอนอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ การันตีว่าทรายทอง ณโคราชนี่แหละครับ ยังเป็นคนลูกทุ่งตัวจริง เพียงแต่ช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาแทบไม่ได้เจอตัว นับตั้งแต่ออกจากวงของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณไปมีครอบครัว หลังจากนั้นก็ยอมรับตามตรงครับว่าลำบากมาก เพราะว่าต้องเป็นเสาหลักดูแลลูกๆหากทรายทอง ณโคราชก็ยังคงพอได้โชว์น้ำเสียงอยู่บ้างในระยะหลัง เพราะพี่ชายรับทำขวัญนาคก็เลยมีโอกาสได้งานร้องเพลงไปด้วย
ทุกคราที่เปียกปอนฝนหัวใจมันไฟเผาหล่นก็นอนใจน้อง
ก็บอกตรงๆว่า พี่ชายเนี่ยเขารับทำขวัญนาคแต่ทรายทองน่ะไปร้องเพลงแจม
อืม
อ๋อ
ถ้าใครแบบอยากจะหาทำขวัญนาคแต่ทรายทองน่ะแถมนักร้องทรายทองอยู่คนนึง
อืม
อันนี้แค่นี้แหละที่จะบอกไอ้ก็อ่า
ก็ไปแหล่ไปอะไรเงี้ยไปแหล่คลอดลูกตอนที่ทำขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ อืม
แม่แหล่ได้เหรอฮะ
แต่ได้
แม่แหล่แม่แหล่แม่แม่แหล่เป็นเพลงเป็นเป็นใครอะของใครอะเพลงใครอะ
ก็เขาเขา
ตอนปวดท้องอ่ะ
ตอนตอนของ ชัยชนะบุญโชติน่ะก็คืออ่าที่แหล่แล้วก็ตอนนั้นเป็นเนื้อเนื้อของพี่ชายเขาหามาให้
การมาเยือนสารพันลั่นทุ่งบางเขนครั้งนี้ยังนับเป็นครั้งแรกในหลายสิบปี ที่ทรายทอง ณโคราชได้ปรากฏตัวผ่านจอต่อหน้าแฟนเพลงครับ จากแรงเชียร์คำชวนของนักร้องรุ่นพี่ร่วมวง ภาวนาชบาไพร ที่รู้จักกันมานานกว่า ห้าสิบ ปี หลังจากเคยอยู่วงพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณด้วยกัน งานนี้รุ่นเก่าปล่อยของรับรองสนุกแน่บ่ายสามโมงตรงวันนี้
เหมือนเป็นสัญญาให้ภาวะถึงคู่